ตะแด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  ปากคองบุงน้ำเต้า ส่งข้อความเข้ามาแล้วนะ เทพอุบลนั่นนะ ส่งมาทุกวี่ทุกวัน
อืม
แม่อ่อนนครศรี ป้าทีป้าแก้วส่งมาทุกวัน
อืม
<laughs> รวมคุณสิรินันหอดคุณวันและสีดอกเหล่าเฮ้ย้
โอ
วอนวอนนอนฝ่า
ครับ
คนที่แต่งเพลงอยู่
โอ้คัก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 
อืม
อ่ะ
คักนะครับ
ว่าไปแล้วครับ
อืม
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับพี่จานิมนะครับพี่ชายคนโตของพวกเรานะครับ
ครับ
ครับ
อืมอันนี้ก็ทุกวันครับ
ไม่เคยขาด ไม่เคยห่างหายไปไหนนะครับขนาดจะไปทำงานนะครับกระส่งอีเอสมาบอกแฟนคลับนะครับ
ฮะ อืม ครับ
อืม
ลองพี่นิมหายไปสิจะฟ้องป้า เพราะมีความลับด้วยกันอยู่
<laughs> พี่อ้อยพี่อ้อยนะครับ
เออ
ผมจะบอกพี่อ้อยนะครับ
ครับผม
ถ้าพี่หิมหายไปนะครับ
พอมาครั้งก่อนไม่ใช่ผมสั้นแบบนี้เป็นคนผมยาวๆนะครับพี่สีดอกเล่าแม่อ้อนนครศรีนะครับป้าขุนหารคุณเจเจคุณล่มเกล้าอดีตแฟนคลับเก่านะครับคุณเทพอุบลคุณศิรินันท์เลยผู้ใดๆจะเถาะ
<laughs> เออ ครับ คุณครูจำนงนะครับคุณครูจำนงนี่สุโขทัยนะครับ
ครับ น้องคนเล็ก
ป้าแก้วโอน
คุณวันละแมวันเล่ากี
ป้าแก้วโคราชป่ะ
ครับ
ป้าแก้วโคราชขวัญใจข่อยดีเลยบ่มีเงินขารถแล้วก็ส่งมาให้ได้ป้าแก้วแล้วสุดยอดดีเลย
ครับ เงือดพี่น้ำหวานนะครับหัวตะหาช่อง Fahwonmai พ่อนะครับเราไปอยู่ใสนะครับสงสัยติดทหารนะครับ
ครับ
ค่าตะ
พี่น้ำหวานเพราะว่า
ค้าขายนะฮะค้าขายไม้มือ
บอกในตอนอยู่ในม็อบเนี่ยเวลาเพิ่นไปเดินขบวนเนี่ยเพิ่นเสียดอกไม้ไปให้ทหาร
แม่นครับ
ครับ
พอจบม็อบแล้วเพิ่นก็มีแฟนเป็นทหารพอดีนะครับ
โอ
โอ้
โอ้โห
้
สอยสอยสอยผู้ได้บ่ผัวทหารผู้นั้นบ่หักชาติ
คือโชคดีแท้
ขอขอบคุณพี่ไพศาลจันทวราจาก
ฮะ
เออ
อำนาจเจริญดูรายการอยู่ชอบม
ครับ
ครับ
ากนะครับแล้วก็มีปฏิอุดรจากคนศรีสะเกษคุณป่าพมพรฟ้าคลองขลุงนะครับอันนี้เพิ่นบอกว่านาลิว่าสันว่าอันนี้คุณจำนงสุโขทัยและคุณแจงรังสิตบลูตาก
อืม ครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับอ่ะ
อืม หลายกรรมหลายฝ่าย
อย่าเพิ่งหมุนไปใช้นะครับพี่น้องอย่าเพิ่งปิดนี้ไปใช้ท้ายๆรายการนะครับมีเลขเด็ดมาฝากดังจากกาฬสินธุ์นะครับคนเนียง่วัดเลยนะครับโอ้
แม่นบ
มาผม
เนืองวัดว่าเป็นเนียงวัดนะครับ
<laughs> เอาพี่น้องครับบัดนี้ช่วงที่สุดในโลกของวันนี้
ครับ
คือการแต่งงานและก็สิมีการจดทะเบียนสมรสพี่น้องอยากรู้ว่าครับว่าผู้ใดเป็นผู้จดทะเบียนสมรสคู่แรกของประเทศไทย
อืม
ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งภาพหน้าจอพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวน้องโต้งที่จัดการให้เรื่องที่สุดในโลกครั้งแรกของการจดทะเบียนสมรสขึ้นในประเทศไทยพี่น้องครับนั่นก็คือในสมัยนะครับจดในสมัยบ่เป็นรัชกาลที่6นะครับจดในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอันนี้คือรัชกาลที่6ก็ได้มีพระราชทานพระบรมราชานุญาตและก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชนะครับศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาได้อภิเษกสมรสก็คือแต่งงานกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีประกอบพิธีอภิเษกสมรสณพระที่นั่งวโรภาสพิมาน พระราชวังบางประอินในวันที่ 26 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2461 เวลาบ่าย
ครับ
2 โมงนะครับรัชกาลที่ 6 เพิ่นก็ได้พระราชทานนาม พระมหาสังทักขิณาวัตรนะครับและก็ได้ทรงเจิมทั้งสองพระองค์และก็ลงนามในสมุดทะเบียนเฉพาะพระพักตร์นะครับนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับแล้วก็พระองค์ก็ลงพระปรมาภิไธยเป็นประธานในงานแต่งและก็เมื่อทรงอภิเษกสมรสเรียบร้อยแล้วก็คือองค์รัชกาลที่ 7 กับหม่อมเจ้าหญิงลำไพพรรณี
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าผู้เป็นสักขีพยานเป็นพระมหากษัตริย์ในเวลานั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่ 6นะครับหลังจากนั้นเพิ่นแต่งงานเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ไปอยู่ประเทศอียิปต์แน่ไปรักษาตัวแน่ด้วยไปรักษาพระโรคแล้วก็ป่วยแล้วก็บ่ค่อยสำบายอ่อนๆแอดๆแล้วก็ไปทรงศึกษาวิชาการด้านการทหารไปอยู่ทางพุ่นแหละครับเพราะว่าจะเป็นกรุงปารีสฝรั่งเศสเสด็จมานะครับในที่สุดแล้วก็กลับมาอียิปต์แน่ผ่านอเมริกาแวะญี่ปุ่นมาฮอดกรุงเทพเมื่อปีพ.ศ.
อืม ครับ ครับ อืม
2467 นะครับเมื่อวันที่
ครับ
26 พฤศจิกายน ปี 2468 รัชกาลที่ 6 นะครับก็เสด็จสวรรคตนะครับสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาก็คือรัชกาลที่ 7 องค์ปัจจุบันนะครับก็เลยขึ้นสืบราชสมบัติก็คือเป็นพระมหากษัตริย์ต่อจากรัชกาลที่ 7ต่อจากรัชกาลที่
อืม ครับ
6 นะครับอันนี้ก็คือคู่แรก
ครับ อืม
ของโลก
อืม
ในการจด
ของโลกหรือของประเทศไทยของประเทศไทย
โอ้ยของประเทศไทย ของ
ครับ
นะครับ
ประเทศไทยข่อยลืม
อืม
ครับ
นะครับของประเทศไทยนี่คือคู่ที่จดทะเบียนสมรสคู่แรก
ฮะ
อืม
ก็คือรัชกาลที่
อืม
7 กับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี
ครับ อืม
แล้วบัดนี้เรื่องต่อว่าครับพี่น้องครับช่วงของแซ่บอีสาน
ครับ
นะครับพี่น้องครับไปเบิ่งแกงหวายบ้านพวกผม
อืม
แซ่บอีหลีเด้จ้าเถาะ
ครับ
โดยเฉพาะจ้าเถาะนี่เฮ็ดแซ่บฝีมือขนาด
ผมยังบ่ทันเคยกินอยู่นะครับ
นะครับถือว่า
ครับ
รสชาติ
แกงหวายนี่เป็นอาหารหลักของชาวกะเลิงชาวกะเลิง
กะเลิ
บ้านเฮาเอิ้น
กระเลิงกระ
งอืม
กะเลิงแต่
เลิง
ฮะ
ว่าอีหลีแล้วเขาเรียกกะเลิง
อ๋อครับ
นะครับแต่ว่าบ้านเฮาเรียกกะเลิงกะเลิงนี่ต้องมีมาเอกอันนี้เป็นชาวกะเลิง
ครับ
นะครับชาวกะเลิงนี่ถือว่าเป็นชาติพันธุ์มาจากประเทศลาวเราก็ย้ายมาอยู่ลุ่มแม่น้ำโขงแล้วก็ย้ายเข้ามาจากลาวเด้แล้วก็มาอยู่ในฝั่งไทยส่วนใหญ่ที่อยู่แถวสกลนครครับพี่น้องครับแทกแถวไอ้เขาภูพาน
ครับ
ครับ
นะครับพี่น้องชาวกะเลิงหรือบางคนก็เอื้นกะเลิงนะครับมากินแกงหวายมีความผูกพันแล้วแกงหวายมีวิธีการเฮ็ดก็คือปอกเปลือกออกเอาน้ำแหลมออกนะครับแต่ว่าเลือกเอาต้นอ่อนนะครับพี่น้องแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเอาไปแช่น้ำไว้เพื่อจะบ่ให้หวายมันดำ
ไว้ อืม
ข้อที่2ขั้นตอนที่2ก็คือต้มน้ำหวายแล้วครับแล้วก็เทน้ำออกกระสันมันสิขม
ครับ
ขั้นตอนที่3ก็ใส่พริกใส่ข้าวเบือนะครับแล้วก็ใส่เกลือโขลกเข้าด้วยกันและข้าวเบือนี่มันเฮ็ดให้แกงเข้มข้นเด้แล้วก็ข้อที่4ก็คือใส่ใบยานางยองใส่พร้อม
อืม
นะครับอันนี้ก็เทใส่หม้อจนน้ำมันเดือดจากนั้นก็ใส่เครื่องแกงโขลกบักพริกซื้อที่เอาเนื้อไก่
ครับ
ใส่ก็ได้นะครับเมื่อสุกแล้วนะครับบัดนี้ก็จังเอาหวายใส่หวายใส่ที่หลัง
อืมฮะ
แล้วก็นี่ปรุงด้วยรสน้ำปลาแน่ผู้ลางคนก็ใส่ผักสะระแหน่แน่ผู้ลางคนก็ใส่ใบผักอีตูหรือผักแมงลัก เว้ามาน้ำลายออกคอแข็งแต่นี้อยากกินอันนี้ก็คือ
อยู่แถวสกลนครนะครับนับตั้งแต่อำเภอวาริชเป็นต้นไปวาริชพังโคนวานอนนะครับเพราะว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่แม่
ครับผม ครับ ครับ
อ่า
แมน
หลวงนะครับเพิ่นให้ปลูกนะ
โอ้ฮะ
ครับผม
ครับให้ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็สิว่างขายอยู่ตามถนนหนทางนะครับ 3ต้น20
ครับ ครับ
บาท3ต้น20 บาทนะครับ
ครับ
สิเอาไปเผาทั้งต้นได้ก็ได้นะครับเราปอกออกมาแล้วก็เอาไปซุปนะครับ
อืม
ครับผม
ถ้าเผาไฟทั้งต้นนี่มันสิอ่อนเด้นะครับมันสิหอมนะครับถ้า
ครับ
อืม
แกงนี่ก็ปอกเปลือกออกก่อน
สุดยอด
ถ้าสมมติว่าเฮาสิซุปจังซี่เฮาเผาทั้งต้นเลยเผาไฟแล้วก็ไปเอาเปลือกออกทีหลัง
ครับ
และต้นมันจะอ่อนแล้วทีนี้ไปตำซุปบัดนี้โอ้
ครับแมน
แซ่บ
โห
บัดนี้จ้าถอสิพาพี่น้องไป
คือแกงหน่อไม้ ครับ
ภาษาอีสานวรรณ
ครับ
อืม
คำว่าพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า
ครับ
แปลว่าจังไหนจ้าเถาะ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ครับพ่อตาแม่ยายนะครับ
ครับผม
อืม
พ่อตาแม่ยาย
ก็คือเฉลยก็คือพ่อตาแม่ยาย
พ่อตาแม่ยาย ครับ
ครับ
บัดนี้น้องตั้มสิพาไปเบิ่งช่วงของดีอีสานประเพณีอีสาน
ของดีอีสาน
นั่นก็คือประเพณีบุญข้าวประดับดิน
ครับ
บุญข้าวประดับดินคือหยังไปพ้อกับน้องตั้มครับพี่น้องครับ
บุญเขาประดับดินครับพี่น้องเป็นบุญเดือนเก้านะครับของคนอีสานเฮาเป็นหนึ่งในฮีต12ของ14บ่เพิ่นเอิ้น
อืม แม่นแม่นแม่น
ฮีต 12ของ14เนาะเพิ่นบอกว่าเดือนเก้ามาฮอดแล้วบ้านป่าหน้าเขานะฮะเห็นแต่นกเขาง่อยค้อนทรงเสียงหาสู้ถึงฤดูเดือนเก้าอีสานเฮาทุกท้องถิ่นคงสิเคยได้ยินบุญเขาประดับดินกินก่อนท่านทอดน้อมถวายอันนี้เป็น
ครับ
อืม
พญาที่ผู้เฒ่าเพิ่นแต่งเอาไว้
ครับ
ครับ
พอฮอดเดือนเก้านะครับมีที่มาที่ไปครับในเดือนเก้านี่เป็นนิทานถ้ำเพิ่นบอกว่า
ผม
อืม
ในสมัยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะฮะในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้านี่
ครับ ครับผมแมน
ญาติเพิ่นนี่ยักยอกเงินวัดนะครับ
ครับผม
เออ
บัดทีนี้พอเกิดในกัปใหม่เนี่ย พวกญาติเนี่ยเกิดเป็นเปรตว่าซั่นนะ
ครับผม
เออ
บัดนี้พอพระเจ้าพิมพิสารเกิดใหม่ในสมัยพระพุทธเจ้าสมณะโคดมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นเวลาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่เพิ่นบ่ได้อุทิศส่วนกุศล
ครับ
อืม
บรรดาญาติพี่น้องที่เป็นเปรตนี่ก็เลยมาแสดงกายในท่าทางที่น่ากลัว
ครับ
อืม
ส่งเสียงโหยหวน พระเจ้าพิมพิสารก็เลยไปปรึกษาพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดย้อนอิหยังขึ้นพระพุทธเจ้าก็เลยบอกครับว่านี่แหละเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารนะครับมาแสดงตนเป็นเปรต
ครับ
นับจากนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็เลยเวลาทำบุญทำทานก็เลยมีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติของตน
ครับ
อืม
เหตุการณ์ก็เลย ทุเลาลงมานะครับ
ครับ
บัดที่นี่ชาวบรรพบุรุษก็เลยยึดถือเอาเหตุการณ์นี้ ในการจัดงานบุญเข่าประดับดินนะครับซึ่งสิจัดในช่วงวันแรม15ค่ำเดือน9นะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งนะครับทั้งข้าวทั้งหวาน
ครับ
นะครับบุหรี่ห่อด้วยใบตองเอาไปว่างไว้ใต้ต้นไม้หรือเอาไปว่างไว้เทิงต้นไม้
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นประเพณีบุญข้าวประดับดินอุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตญาติพี่น้องนะครับผม
ครับผม ครับผมครับ ประการแรกก็คือเลี้ยงดูคนในครอบครัวประการที่สองก็คือแจกให้กับญาติพี่น้องสามก็คืออุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่ตาย
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนที่สี่ก็คือนำไปถวายพระ
อืม
กันเสื้อกันว่าเป็นวันบูชายมทูต
ครับ
นะครับก็คือนรกนี่เปิดชั่วคราวให้สัตว์นรกนะครับมารับของ
อืม ครับ
นะครับในมือนั้นถือว่าเป็นวันกตัญญูก็ถือว่าเป็น
อืม
อืม
วันกตัญญูอีกด้วยนี่ก็คือจัดขึ้นเมื่อเดือนเก้า
ครับ อืม
อืม
คัดเอิ้นว่าพิธี การทำบุญเข่าประดับดิน
อืม
ครับ
นะครับหลังจากเข่าประดับดินแล้วไปต่อไปจังสิเป็นบุญเข่าสากเลยนะครับเดี๋ยว
อืมบุญข้าวสากอีกบุญหนึ่ง
เฮากับจังสิเว้าไปเทื่อละตอนนะครับ
ครับ
ครับ
จบข่าวเอิบคันคถาวรรายงาน
ครับ
มาถึงช่วงเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ
ครับ
เฮียนนักนะครับประชาชนนะครับลังไหล วัดดังกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
เอ
ครับผม
อวัดใดวัดใดไปเบิ่ง
เตรียมตัวนะครับป้าทีน็อตนะครับ
นอดนอด
ความคืบหน้ากรณีนะครับการพบไม้ตะเคียนทองในลำห้วยใหญ่
ครับ
ที่บ้านหนองสวงนะครับอำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์และก็ได้มีการขุดย้ายเขามาเก็บรักษาไว้ในวัดหนองสวงอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ประกอบกับคำลำลือนะครับสุดร้อนและเฮี้ยนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั่นนะครับพี่น้องล่าสุดนะครับวัดหนองสวงประชาชนก็ยังเดินทางมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับสถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมาจนมาหอดมือนี่พ่อใหญ่พงษ์
ครับ
ครับ
โอ้โหครับหลังจากมีการแห่เจ้าแม่ตะเคียนเขามาดูแลรักษาภายในวัดประชาชนก็เดินทางเข้ามาบ่ขาดสาย
อืม
ทางด้านด็อกเตอร์พระครู่นะครับโอ้เป็นด็อกเตอร์ก็ยังไปบวชเป็นพระครู่ตัวนี้นะครับ
โอ้จบด็อกเตอร์พระญาติก็ด็อกเตอร์โยมนะครับมีคำบาลีพร้อมเนี่ย
ครับผม
ครับ
ครับพระคร
เห็นตั้งแต่พระอาจารย์ตวนสมัยนั้น
อืม
ูสุธีวรสารนะครับเป็นด็อกเตอร์นะครับ
ครับ
ครับ
เจ้าอาวาสวัดหนองสวงเพิ่นก็กล่าวว่าทางวัดไม่ขัดข้องอะไรที่จะให้ญาติโยมจะเดินทางเข้ามาภายในวัดซึ่งเป็นศรัทธาความเชื่อของญาติโยมที่มีต่อเจ้าแม่ตะเคียนว่าสันว่าโดยขณะนี้ได้มีการจัดเวรยามนะครับซึ่งเป็นอาสาสมัครจากชาวบ้านในหมู่บ้านคอยเฝ้าดูแลความเรียบร้อยและก็คอยบริการญาติโยมที่เดินทางมาวัด ทั้งตลอดทั้งวันทั้งคืนโดยประชาชนที่เดินทางมานะครับเป็นคนในพื้นที่และก็นอกพื้นที่เป็นผลพ่วงจากการได้รับข่าวสารจากสื่อมวลชนกระจายข่าวออกไปอย่างรวดเร็วครับพ่อใหญ่พงษ์
ครับ
ครับ
ทางวัดพร้อมให้ประชาชนที่เดินทางมาชมบารมีเจ้าแม่ตะเคียนได้เต็มที่ไม่มีกีดกันใดๆว่าสันเพิ่นว่าเพราะเข้าใจถึงศรัทธาของญาติโยมตอนนี้นะครับได้นำเต็นท์มากางคุมเจ้าแม่ไว้ทั้ง3ชิ้นทั้ง3ท่อนแล้วนะครับ
ครับผม
และญาติโยมที่เดินทางไปมาชมนะครับ ก็ต้องไม่ต้องตากแดดว่าสันเพิ่นว่ามีทั้งเป็นคนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดอื่นๆโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการขอโชคลาภจากเจ้าแม่ว่าสันเดชเพิ่นว่านะครับ
ครับ
จังไดก็ตามนะครับเพิ่นว่านะครับเจ้าแม่ ชาวบ้านได้เดินทางมาที่วัดหนองสวงเพื่อขอโชคลาภนั่นนะครับใกล้ที่เขาถึงขั้นสุดยอดแล้วด้วยนี่ครับ โชคลาภกับเจ้าแม่กุหลาบเจ้าแม่ตะเคียนทองส่วนใหญ่ก็จะมีปรากฏนะครับการประหลาดประหลาดขึ้นกับแต่ละบุคคลนะครับจนทำให้ต้องเดินทางมากราบไหว้
เออ
เส้นนะครับบางไร่ที่ถูกหวยทางสถานีโทรทัศน์กับปรากฏข่าวขนลุกว่าสันมันว่าบางไร่
อืม
บางรายการเมื่อดูข่าวไปแล้วก็เกิดฝันประหลาดเป็นต้นนะครับสำหรับเลขเด็ดที่ชาวบ้านจะนำไปเสี่ยงโชคนะครับพร้อมแล้วนะครับพี่น้องครับ
นอดนอด
อันนี้เขาไม่ได้บอกนะครับเขาบอกไว้ตามข่าวตามเนื้อข่าวนะครับ
ตามข่าวตามข่าว
แล้วก็มี499นะครับ
อ่า
499 057
อ่า
เออ
714 604 441 และ
โอ้
991 นอตนอต
มันคือหลายตัวใช่ไหม
เอาไปนะครับ
อันนี้คุณนายไก่นะครับภรรยาของท่านอดีตสสนิติรัตน์เพิ่นส่งมาให้ข่อย 5269 6762
ครับ อืม ฮะ
ครับ
อันนี้มี4ตัวนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณกับคุณนายไก่เป็นเบิ้งอยู่เพิ่นส่งรูปของเขามาพร้อม
ครับ
ครับเลขใกล้เคียงกันตั้งแต่0ถึง9แล้วครับพี่น้องนวลเอาโลดนะครับ
นะ เว้ ยบอกจังสันมันก็เว้าได้แล้วเนาะ ผู้นั้นคนบอกว่าซื้อเอาเด้อ83มาซั่นว่าอยู่บ้านบ่ถือแต่ห้างหัวแต่พี่เทียบผู้บนว่า
เออ
4 ดอกเก้า
บัดบัดพ่อมือใกล้หวยสิออกเลขจักตัวใดตัวใดวุ่นวันวุ่นวันอยู่นะฮะหลายหลายโต
ครับพี่เทียบอุบลบอกว่าอย่าลืมเด้อ83มาซั่นว่า
83บ่
ครับผม
อยู่บ้านข่อยบ่ถือแต่ห้างหัวแต่ว่าพี่เทียบอุบลถามว่าคือบักสีน้ำบ้านข่อยเด้ออยู่บ้านข่อยถือมัดบ้านว่าซั่นว่า
เออเออ ว่างไหน อ่า
บ่ถือแต่หมาว่าซั่นว่า
ผู้ใด
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยถามว่าสีพอซื้อถือบ่กูสิเตะปากมึงเด้อว่าซั่นว่าพอมันก็บ่ถือนะอยู่บ้านถือมัดบ้านว่าซั่นว่าบ่ถือแต่หมาว่าซั่นว่าบัดนี้เขาเลยสวนขึ้นพอเจ้าถือบ่กูสิเตะปากมึงเด้อว่าซั่น
พอมาถึก เออ เออ
ครับผม
ว่า
เอาจังใดกับพี่น้องฟังหูไว้หูจะไปงมง่ายนะครับเมื่อพี่น้องเกษตรกรนครพนมที่ผมบอกข่าวไปเมื่อวานนี่
อ่ะ ครับผม อืม
ครับผม
ปลูกบักพริกนะครับกิโลหนึ่ง60-70 บาทนะครับ
เออ
โอ้
ขายตลอดทั้งปีและก็อยู่สุรินทร์อยู่บุรีรัมย์นะครับเจาะน้ำบาดาลปลูกข้าวโพดนาแรงนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ขายได้วันละ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับนี่หนทางร่ำรวยไม่ใช่
อืม อยู่แบบพอเพียง
แมน
หวยครับ
หวยกระเล่นพ่อม้วนๆไปจั่งสั้นนะครับ
ครับ
เล่นบ่หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ
อย่าเป็นบ้าคือข่อยมันสิทุกข์คือข่อยข่อยกระทุกข์ย้อนหวยมาแล้วเทื่อนึง
เอาขำๆนะครับ
เออ ครับผม
อำลาผ้าจากตัวพญายต่ำก้าวข้ามอำลาในเจ้ามือนี่
โอ้ยเอาล่ำกันแล้ว
เอาลำลาได้เพียงเอาลำลา
เอาล่ะ
กันเนาะ
ได้เพียงเอาลำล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 า
ลำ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 
เอาทำนองภูไทยนะครับ
เออ
ขอแนะนำของดีอยู่เมืองกาฬสินธุ์กับบ่อนดินดำน้ำกระสุม
เฮ้ย
เฮ้ย
เขียวชอุ่มมวนป่าไม้อยู่แคมไกลตาฟังเปล่าเอ
เฮ้ยแต่
่ย
โอ้โห
เราแต่เราแต่เราแต่เรา
เราภูเขาสูงขาวหนาวมีหลายหน่วยอยู่เคียงกัน พ่อตะวันสิลงลับทิวทัดสวยด้วยฟองคลื
เต่าเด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 าเต่าเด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 า
น ส่วนสะอ่อนบอนชมเล่นลมเย็นเย็นตากอากาศหาดดอกเกดอยู่ฟังตาอีสายริมน้ำอารามตาเอ
เฮ้ยเต่าเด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 า
้ย
เอ้ย
เอาซ้อนนี้ละ
เอาพี่น้องครับ
ครับผม
นะครับ
ไม่อยากจากแต่เวลาหักมาไหลไม่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นจนมานะครับผมจ่าพงศ์สารคามจ่าเถาะเมืองอุดรตั้มฐากูร อัมพะวาอำลาพระจากไปพอกันไหมมืออื่นสบายดีครับพี่น้อง
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ั
ั
บ
บ
วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่นร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรสักครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อนหลวงปู่พร่ำวอนขอ